สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา
เฮ
แฮ
มา
แฮมาดู
มาด
อ่ะก่อนหน้านั้นเนาะเราก็มีแบบว่าเอ้ยติดตามเพลงบัสกันบ้างแล้วเนาะคราวนี้เรากลับมาที่ DICE กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ ได้เราก็ทำแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่
เพลง
ใช่ใช่
ใช่
นั้นแหละ
ลานาลิเซอร์
ตอนนั้น เป็นเดบิวต์เนาะเป็นเดบิวต์เพลงแต่ว่าวันนี้ก็
อืม
อืม
คือจะเป็นซิงเกิลที่สอง กับเพลง
ใช่
น่าจะ
ที่ชื่อว่าโคตรชอบเลยอะ Hey I Like You
เออซึ่งจะบอกว่าเพิ่งออกเมื่อ3
เออ
ชั่วโมงที่แล้ว
เอา
วาย
วันนี้วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ26ป่ะเออ
อัปเดตนะเนี่ย วันนี้วันที่ 26
26
26
26
กว่าจะลงก็ประมาณ
มิถุ 26
พอดีแหละ
สิงหา
สามยี่สิบอก <laughs> ถูก
หนึ่งเดือนถัดไป
ถูก
แต่แอบรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะ
น่ารักเขา
feel น่ารักเนาะ feel แบบสดใสเพราะโปสเตอร์ที่ออกมาก่อนหน้าเนี้ยก็ดูแบบเป็น feel แบบ high school feel แบบสดใส
เออไม่เห็นตามจริงก็สมวัยเขานะพูดถึงอะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอเล็ก
เฮ้ย
ไม่เก็บตอนนั้นไม่เก็บอากบกะ
น้องเฟรมตัดผมเหรอ
อ่าไหน
DICE ไง
อ้าว
Final Tears tomorrow
ย
เวลาที่เธอเข้ามาทักทายใจฉันหยุดชะงัก
เออ
Baby you my future และ jet you such a treasure baby ทุกครั้งที่เรานั้นได้สัมผัสกลายเป็นความรักในใจ คนบ้าอะไรโคตรน่ารัก ไม่ให้หลงรักได้ไง
คริสต์มาสอ๋อ
เออ
คริสต์มาสเหรอเมื่อกี้
แบ่งเป็นทีมมั้ยเหรอ
ก็เขินแต่อยากเข้าหา
เออ นี่ไงน้องเฟรมตัดผมใหม่ปะ
เห็นแล้วเธอเราใจละลายคิดทุกวันว่าจะบอกความในใจเราชอบแล้วเรา
โอปอ เออ เอ
ว้า
เลยรีบบอกไม่
อ
ย
งั้นเธอก็ไม่รู้หรอกว่าฉันคิด
อาโปนั่งสอบ โต๊ะไหนคะ
Christmas introduction
ยังไง Hey I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู
อืม
baby
นี่ไงพี่เมน center จริงด้วย
Can you be mine Baby it's true ใจฉันคิดถึง
อ้าว
only you lately all day all night
All day all night
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
เออ
โอ้ยก็ชอบเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
Thinking about you all day and night เธอชอบฉันมั้งปะ ถ้าเธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม
เออเออ
เออ
เออเออ
personality
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
อ๋อ
เออ
ก็เป็นคลาสเขานะ
เออโหดีมากเลยเมื่อกี้
อุ้ยเท่เนาะเท่อะ
จริง
น้องเฟรม น่ารักมาก
ให้ฉันชอบเธอว่ะ Hey ที่ไปรับเธอ
อืม
ดูท่าถ่ายรูป
ทุกครั้งที่จะแค่เธอทุกวันจะสักหน่อยได้ไหม
เอ้ย
ชอบความใส่แว่นตลอดเวลา
sign เธอแกล้งไม่รู้เรื่องใช่ไหม Come on now
เอา
เต้นยังไงให้แว่นไม่หลุด
ฉันตอบกลับไม่เคย
basic
อยากให้ไปหารอยนี้ไม่เกิน10
Visual Plus
นาทีถามจริงอยากรู้อะที่ทำไปยังไม่ชัดป่ะใจชัดมากกว่านี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนั้นล่ะ
เออ
Please open up to me
เอ อ
เออ
เอาเอา
Look at my heart and you'll see inside that there is only you baby Baby you give me
โอ
โอ้ย
้ อัปเปอร์
จริง
เธอและใจละลายคิดทุกวันว่าจะบอกความในใจที่เราชอบแล้วเราไม่รีบบอกคนอื่นเขาแย่งเธอไปก่อนฉันจะทำยังไง Hey, I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine? Baby, it's true ใจฉันคิดถึง only you lately all day all night ให้ ฉันชอบเธอว่ะโอ้ยก็ชอบเลยอ่ะ
Grooming class
นี่น่าจะเท่แล้วนะจะมาเท่หรือเปล่า
เออ เออ
About you all day and night.
<laughs>
น้องเฟรม
โอ้โห
เธอชอบฉันมั้งปะ
อาชีพชีพป่ะ
เธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม I
โอ
โอ
cannot
้
อ๋อ
้ โอ้ความ
now baby I want you เธอ
glitter อุ้ยชอบอ่ะมีการเปลี่ยน
อุ๊ยอเล็ก
ว่ามีใจของฉันมีเธอคนเดียวเท่านั้น
ดีนะ
I have only you, it's always been you gonna let you know that
พี่มิ น โอ้ยอะโป
ฉันโคตรชอบเลยอ่ะ Thinking about you all day and night.
นาย
เธอชอบฉันมั้งปะเธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ชอบ เนาะชอบตอนจังหวะเปลี่ยนมาเต้น
จริง
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
อืม
ดีเนาะอีช็อตที่แบบ
ชอบท่านี้จังเลยอ่ะเออ
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
เออ
ไอ้ฉันชอบทัวร์11คนเหรอ
สิบสิบ
ไม่ใช่
เอ็ด
สิบ
แต่ในลูกเต๋าเขาเปิดมาเป็นหน้าหกกับหน้า
เออ
ใช่
ห้า
ใช่
อ๋อ
หรอ11 หรอ
อุ้ยหรือว่าเป็นสัญญาณว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็น อ๋อไม่ว่ะแต่มัน10คนไม่ใช่เหรอ
ยูวาตานาเบ้หรอจะกลับมาหรอ
ก็เมื่อกี้
อ่ะเขาอาจจะ
เมื่อ
หรือไง
มาจอยเปล่า
กี้
หรือว่าเป็น
หรือทำ unit
เออ unit หกคน
หรือจะมี unit หกกับห้าแล้วก็
กับอีก
unit ห้ากับ
ก็
แล้ว
คนกับ
คือคนหนึ่ง
ก็
unit หกคน
ซ้ำอ่ะ คนหนึ่งอ่ะต้องไปอยู่สอง
ใช่
unit
เป็นไปได้แบบ
ซ้ำ
NCT Dream NCT Dream NCT 127
<laughs>
<laughs>
NCT U ไงมาร์ค
เออ
อ๋อ
<laughs> อยู่ทุก
เนาะ
อยู่ทุกกลุ่ม
อะกลับมาที่เพลง
ก็เป็นแบบที่พี่บอกเนาะที่เป็นแบบเออแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไออีกเพลงเนาะโมนาลิซาจะแบบเขาเรียกอะไรเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ มีความแบบลึกลับมีความเออเซ็กเออเออจริงจริงแต่อันนี้มีความสนุก
fierce อะไรเงี้ยเออ อันนี้ก็จะแบบว่า น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เพลงนี้เหมือนเต้นเยอะกว่าปะแล้วก็แบบเหมือนเต้นแรงกว่าด้วยอ่ะ
เนาะ แล้วก็เหมือนใช้เสียงสูง
อืม ถ้าแรง
เน้นเน้นเต้น
กว่ายังไงไม่รู้
ชอบที่ท่าเป็นอย่างเงี้ย
หัวขามือ
แล้วก็คือ
เนาะ
จริงตึ๊ด
เหมือนมีจังหวะหยุดอ่ะหยุด
ตึ๊ด
เหมือนกล้อง
แล้วก็แบบเออ
ตึ๊ดล็อกล็อก
นิ่งอยู่กับหน้าแล้วก็แบบ
เออ
กล้องล็อกอะเออจริงชอบฉากที่เขาเปลี่ยนไปเป็นแบบเสื้อ glitter อะ
ชุดดำชุดดำ
อ๋อ
แล้วมันเหมือนแบบเบสเขาเรียกอะไรวะแบบ เมโลดี้หรือเบสหรือเสียงอ่ะมันแบบมันเหมือน drop ไปหน่อยแล้วก็
ใช่ใช่เ
เปลี่ยน
มัน
ปลี่ยนเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนเลย
ทำให้เป็นแบบเออ
ก็เลยไอ้นี่ไงก็เลยเต้นเต้นไอ้นี่ขึ้นด้วยนะแข็งแรงขึ้นนะ
อืมอืมอืมเท่เท่
อ่า
อืม
เต้นเต้นแล้วเท่เออ
เออเท่ขึ้น
เรียกเรียก
แต่นี้
เรียกน้อง
นี่เซอร์ไพรส์น้องเฟย์มากเขาได้ไปทำอะไรกับเหมือนเขาน่าจะตัดผมใหม่เหมือนแล้วดูแบบน่ารักขึ้นน่ะ
อ่
อืม
น่ารักแบบ
า
น่ารักน่ารักแล้วนิดนึงเหมือนเมื่อกี้ที่
เอออาจจะ
MV เนาะเหมือนอีข้างหลังก็เป็นคล้ายๆลูกเต่าอะเหมือนเพลงโมนาลิซา
อืม
อ่า
ก็เป็นเหมือนกันอะเนาะ
เอาลูกเต่ามาวางไว้
เขาอาจจะคีป
เออ
เขาน่าจะ keep แบบ
อืม
เป็น signature เนาะเป็นแบบเออ
character ของ
อืมฝากติดตามผลงานนะคะกับน้องใจเอ้ยไดส์น้อง
ได้
ไดซ์
โอเค
ไม่ใช่กูไม่ใช่แค่กูละ
ทำไม
ขอฝากติดขอฝากติดตามผลงาน <laughs> เอาใหม่ครับฝากติดตามผลงานนะคะของน้อง DICE ในเพลงโคตรชอบเลยอ่ะ Hey I Like You นะคะเพลงใหม่จาก
<laughs>
sonreymusic นะคะยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วเราก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยเนาะจาก HMD แฮมาดือ
HMD
ทั้งสี่ช่องทาง ทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X เด้อ
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับไซค์กันเก่งกิ้งกิ้งไปจะพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปทอยลูกเต๋ากันที่ไหนนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊าย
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 บา
บาย
บาย
ย
เต้นตามน้อง
เออใช่ต้องท่าน
อืม